แล้วเราจะต้องปฏิบัติตนเช่นไรครับถึงจะเป็นที่พึ่งให้ตนเองได้อ๋อฮะ เราจะได้ยิน พุทธพจน์บทนี้ คุ้นเคยกันดีใช่ไหมอัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยานะ มีเต็มบทก็ มีคำต่อมาให้เต็มบทก็คืออัตตนาหิสุทันเตนะนาถังลภติ ทุลพัง คำแปลก็คือตนแลเป็นที่พึ่งของตนบุคคลอื่นใครเล่า เป็นที่พึ่งได้ เพราะบุคคลมีตนฝึกฝนดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่บุคคลหาได้โดยยากนะ หมายความว่าต้องมีตนเป็นที่พึ่งให้ได้นะนี่ อันนี้ มันแบ่งเป็นสองส่วนใช่ไหม สองวรรคแรกเนี่ย ก็คืออัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยาเนี่ยก็เป็นความจริง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ อันนี้เป็นความจริงถ้าพูดในตรง เป็นศัพท์ วิชาการหน่อยก็เป็นมัชเชนธรรมเทศนานะ ส่วนสองวรรคหลังก็คืออัตตนาหิสุทันเตนะ นาถังลภติทุลพังอันนี้ เป็นคำสอน เป็นคำสอนแนะให้ฝึกตน มันก็คือเป็นมัชฌิมาปฏิปทาก็คือเป็นวิธีปฏิบัติ เนื่องจากว่า มันเป็นคำเขาเรียกนะฉันทลักษณ์เป็นร้อยกรองก็เลย ยังไม่ได้ลงรายละเอียดในการฝึก แต่ถ้าลงรายละเอียด ในการฝึกก็คือ มันก็ฝึกตนในแง่ที่ว่า ใช้สิกขาสามก็ได้นะ ไตรสิกขาสิกขาสาม ตามหลักไตรสิกขาหรือตามหลักสติปัฏฐานก็ได้นะอันไหนที่เป็นเรื่อง โยงเข้ามาในเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทานะก็ลงมาได้ทั้งนั้นเลยนะ ก็คือเป็นวิธีฝึกฝนตนเองให้พัฒนาขึ้นไป ฝึกมากก็ยิ่งได้เป็นที่พึ่งมากขึ้นนะ ฝึกมากได้ผลมากก็ผลก็กลายเป็นว่าตนที่ฝึกดีแล้วนั่นแหละ เป็นที่พึ่งแห่งตนนั้นได้นะ คำว่าตนเนี่ยหมายถึงเป็นภาษาชาวบ้านนะเป็นภาษาชาวบ้าน ฝึกตน บางคนก็จะอ้าวไหนว่าตนไม่มี <laughs> มาเป็นอนัตตาอันนั้นเป็นธรรมระดับสูงเวลาภาวนาไปแล้ว ที่รู้สึกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยนะ พอ ฝึกไปแล้วก็จะรู้ว่าไอ้ตนนั้นเป็นสมมุติบัญญัตินะสมมุติเรียกกันแต่เอาจริงๆแล้วมันไม่มีตน มันไม่มี สิ่งที่เรียกว่าเป็นเราเนี่ยก็เป็นความรู้ของพระโสดาบัน ที่จะรู้ว่าแท้จริงแล้ว กายและใจนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ตนเป็นอนัตตานะ แต่เวลาจะพูดจะสื่อสารกันก็อดไม่ได้ที่จะต้องใช้ศัพท์ทางโลก แม้ทั้งพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วพระองค์ก็รู้แน่ๆอยู่แล้วว่า มันทุกอย่างเป็นอนัตตาแต่เวลาจะไปพูดสอนชาวบ้านเนี่ย จะไปตรัสสอนกับชาวบ้าน ก็ต้อง สอนลงไปในจุดที่เขาเป็นอยู่ คือเขายังเรียกว่าเป็นเราเป็นตนอยู่นะก็เรียกไปตามนั้น แต่เรียกไปเนี่ยนะแต่ให้มีสำนึกในการฝึกไว้ก่อน ฝึกตนให้มีศีลฝึกตนให้มีสมาธิให้มีปัญญาขึ้นมา มีศีลสิกขา จิตสิกขาแล้วก็ปัญญาสิกขา เมื่อพัฒนาสิกขา ทั้งสามครบถ้วนดีแล้วเดี๋ยวเขาก็รู้เองว่า มันเป็นอนัตตา <coughs> ประมาณนี้นะ ต่อไป